ผมหัดเล่นกับวง Three Man Down
ผมเดินเข้ามา Three Man Down ก็ยกมือไหว้แล้ว
เฮ้ย
เขาก็สวัสดีพี่จอร์จสวัสดี ก็ผัดกัน say hi เฉย
เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตั้งวงครับ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง
ตั้งวงนี่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูนะครับเราจะมาตั้งวงสมชื่อเลยโดยการแรนดอมเราจะเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งในวงการดนตรีและนอกวงการมารวมตั้งวงกัน แล้วก็มีเพลง2เพลงประชันกัน
ครับ
ไม่ได้หาผู้ชนะแต่อย่างใดเพื่อความสุขล้วนๆ
เพื่อความบันเทิง
ใช่ครับ
ของทั้งเราและคุณผู้ชม
พี่เติร์ดนี่พูดดีเสมอเลยนะ
แต่
อะไร
มีแต่ไหม
ไม่มี
ได้อย่างนี้
พูดถึงแขกรับเชิญของเราวันนี้ดีกว่าคนแรกนี่เลยพี่โจอี้ก่อนเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นหนุ่มเสียงสูงครับ โอ้ยเสียงสูงจริงด้วย
แบบเสียงสูงเหรอครับ
ใช่
เย้ เย้ นี่แค่ออเดิร์ฟโจอี้ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะเล่าสู่กันฟังหน่อยครับ
ก็ตอนนี้ก็มีผลงานซึ่งเป็นเพลงเปิดอัลบั้มครับชื่อเพลง Rocket Festival ครับ
เทศกาลจรวด ชื่อก็น่าไปเลยนะครับเนี่ยครับไฟครับผม
ไฟ
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหก
น่าจะปล่อยแล้วตอนนี้เรา on แล้ว
เราน่าจะ on ประมาณปี 67 ใช่ไหมฮะ
นานไปคุณจอร์จนานไป
ดูได้เลยครับตอนนี้ครับที่ช่องทาง Genie Rock ครับ
เย้ พี่เพนพี่เพน
น้องเพนวันนี้เล่นอะไรครับ
เป็นมือกีตาร์ค่ะ
นี่มือกีตาร์สาวดาวรุ่งนี่
อายุเขาเนี่ยเพียง 17 ขวบเท่านั้น
เฮ้ยจริงเหรอเด็กกว่าผม2 ปีเหรอ
ช้าผมไม่รู้คุณจะมาไง
น้องเพนมีผลงานอะไรยังไงบ้างครับเล่าสู่กันฟังหน่อยสักนิด
ตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงแรกไป
ครับ
ชื่อเพลงอะไรครับ
ถ้าตอนนี้เธอไม่มีเขาค่ะ
หาฟังได้ที่ไหนครับ
ช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะแล้วก็ฟัง MV ได้ใน YouTube ค่ะ
ครับผมเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นท่าพี่เอกตอนที่น้องเพนบอกชื่อเพลงถ้าตอนนี้เธอไม่มีเขา
หาฟังได้ที่ไหนครับ
ไม่น่าเลยอ่ะ
ถ้าตอนนี้เธอไม่มีเขา
ผมนึกถึงเขานี้ไงผมก็เลยแบบ มันเป็นเพลงแอบหลอกด่าหรือเปล่าหรืออะไร
คือมันมีกิมมิคระหว่างเขากับผม
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ถ้าเธอไม่มีเขาเธอก็จะไม่โดนฉันหลอกเงี้ยหรอ
อันนี้ไปกันใหญ่แล้ว
เฮ้ยเติร์ด
ทีมงานครับขอไว้บอร์ด
เราว่านายเล่นรูดกีตาร์แล้วกัน พี่เอก Season 5ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่เอกมา
ครับ
ร้อง
ครับ
ผมไม่รู้
มาร้องครับผม
โอเคมาร้องแปลว่าหัวหน้าทีมเนี่ยก็จะเป็นพี่โจอี้กับพี่เอก
ให้พี่เอกฝากผลงานหน่อย
ก็ Season 5 มีซิงเกิลเพลงประกอบละครช่องวันครับละครชื่อเวลากามเทพครับเพลงชื่อมีหัวใจเพื่อเสียใจครับผม
ยังมีความรักที่ดีอีกไหม
โอ้โห
เป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงเศร้า
ฟังดูก็เศร้าแล้ว
มีหัวใจถ้าเขาไม่มีผม ผมพยายามจำอยู่ถ้าเธอไม่มีเขามีหัวใจไม่มีหัวใจ
มีหัวใจ
กามเทพกามเทพไม่มีเขา
เวลากามเทพถ้าเธอ
รวมกันมั่วแล้วฮะมาที่พี่โปเต้ดีกว่าพี่โปเต้วงมีนยังอยู่กับเราครับ
ครับ
เย้
จริงๆวันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงน้องเพนก็ Kiddo Record นะครับน่าถือเป็นโอกาสฝากน้องด้วย
เย้
ฝากด้วยฝากด้วยนะครับ
แล้ววงมีนนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะมีเพลงที่เขียนให้ด้วยครับ
นี่เป็น collab เป็น collab เป็น collab
collab
พูดถึงมืออาชีพไปแล้วก็ต้องเข้าสู่โซนตัวถ่วงฮะ
ตัวถ่วงก้าวมาข้างหน้าครับ
ครับ
ครับ
จาก rubsarb มีพี่ต้นกล้ากับพี่จอร์ด
หรือเราอาจจะถ่วงเขาก็ได้นะผมก้าว
พี่เอกถ่วงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว แล้วน้องคือแบบไม่มั่นใจกูจะก้าวไป ถ้ายืนอยู่ข้างหลังคนเดียวจะดูกลางไหมนะดูผิดไหมนะ
แต่ถ้าก้าวมาข้างหน้าค่ายเขาจะว่าเราไม่ได้
แล้วก็พี่เติร์ดครูทอมนะครับผมครบแล้ว
ถามหัวหน้าทีมสักหน่อยครับว่าใครร้องเพลงอะไรครับ
ผมก็ร้องเพลงยิ่งโตยิ่งสวยครับของ Blackhead ครับ
เพลงยาก
เพลงยากมากครับแต่แบบผมก็จะรัวเอาครับ
ผมก็จะรัวอะไรครับ
รัวกีตาร์ครับ
รัวพี่เอกครับพี่เอกจะร้องเพลงอะไรครับ
ดีเกินไปครับผม
ไม่ยากนี่ไม่ยากนี่
ไม่ยากอะไรล่ะ เนี่ยคิดดู2เพลงนี้เสียงสูงงั้นผมขอลดได้ไหมครับพี่
ไม่ได้นะครับ
เหรอครับ
เพราะว่าตัวถ่วงได้จำคีย์แบบนี้ไว้แล้ว
ใช่
ห้ามเปลี่ยนพี่พยายามร้องดีกว่าโอเคให้พวกเราพยายามเปลี่ยนจริงๆ
พี่เอก
ขั้นแรกเราเลือกกีตาร์ก่อน
นี่แค่เดินก้าวออกมาข้างหน้าน้องเพนก็มาพร้อมกับกีตาร์แล้วนะ
เรียกว่ามืออาชีพ
น้องเพนครับระหว่างน้องเพนกับพี่โปเต้ใครเก่งกว่ากันครับ
ต้องโชว์
นี่
กลับค่ายไปจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
เชิญหัวหน้าทีมเป่ายิงฉุบครับ
เป่ายิงฉุบ ผมว่าด้วยความที่เขาอะวงเขาคือ skill แบบเก่งหมดทุกคนเลยนะผมเลือกโปเต้ครับ
ถ้างั้น
ก็คือพี่
ก็จะอยู่กับคุณโจอี้
เป้าที่2ครับเลือกมือเบสครับ มือเบสก็เป็นผมกับ
จอร์จครับผมเพิ่งหัดเล่น
แต่หัดเล่นกับใครครับคุณบอก
ผมหัดเล่นกับวง Three Man Down ยังมีวงมีเทนแชมป์ Hot Wave ด้วยได้ผมบอกเลย
ชั่วโมงบินเยอะมาก
โอ้โห
ผมเดินเข้ามา Three Man Down ก็ยกมือไหว้แล้ว
เฮ้ย
เขาก็สวัสดีพี่จอร์จเขาสวัสดี ก็ผัดกัน say hi เฉย
เอายิ่งชุบ
เฮ้ยผมอยากเล่นเพลงนี้มาก ผมอยากเล่นเพลงนี้มากกันเลยผมอยากเล่นเพลงนี้มาก
ผมก็เลือกพี่จอร์จก็ได้ครับแบบเห็นพี่จอร์จอยากเล่นเพลงนี้ครับ
อ๋อ
ขอบคุณมาก
ส่วนผมเล่นเพลงไหนก็ได้ผมไม่มีปัญหาเลย
คำว่าก็ได้ครับ
ก็ได้อย่าจอร์จก็ได้
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
สุดท้ายมือกลองพี่เติร์ดกับพี่ต้นกล้า
ครับ ผมจะพยายามให้ ไม่ล่มไม่ล่ม
พี่เอกเลือกคุณต้นกล้าก็ได้ครับ
เลือกอะไรได้ไหมครับไม่ให้ต้นกล้าพูดก่อนสิ
คือผมไม่ได้จะมา represent กองแต่ผมมีมุกมาเมื่อกี้ผมคิดได้
เฮ้ย คือถ้าผมรับทราบคนนี้ตลกสุดนะ
ปูมาแบบนี้มันจะตลกยากนะเว้ย
ใช่คือเมื่อกี้ พี่โปเต้วงมีนใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าผมเป็นสมาชิกวงมีนผมก็จะเป็นมีนเนียน
ยังไงดีฮะ
ตะกี้ผมหามือถือเลยนะใครจะมองมือถืออย่างนี้แล้วไปเลย
ครับ
โอเค
สู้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 ไว้
ยิงจุก
ยิงจุก
เลือกผมพี่ เพลงเนี้ยผมคล่องผมเล่นได้ม.3 แล้วดีเกินไปอ่ะ
ตอนนี้อยู่ม.4
เขาเรียกว่าโฆษณาตัวเองมาแล้วด้วย เอาผมก็
พี่เอกเลือกถูกแล้วครับ
ครับผมโอเคครับ
เสียใจด้วยนะโจอี้
ตั้งชื่อวงครับเราจะเข้าสู่โซนตั้งชื่อวงถ้าเกิดอยู่วงเดียวกับผมผมชื่อวงตั้งธงครับ
ผม
ปรึกษาใครวะเนี่ย
อย่าให้ชื่อตั้งธงกว่านะ
เปลี่ยนทางไว้ไปวงกลมวงอะไรอย่างงี้ไหม
Season 4ไหมล่ะ
เป็ดเป็ดกินเป็ดกินเป็ด
สลับเลยดีเป็น Four Season ไปเลย และพวกเราคือวง
Four Seasons
เดี๋ยวพี่โจอี้พี่อยู่วงนี้
และพวกเราคือวง
Four Seasons
พี่ไม่ต้องช่วยเขาพูด ฝั่งนี้พี่เพชรมีไอเดียไหมพี่เพชรมีชื่อวงในฝันไหม
ไม่มี
ไม่มี
เพชรเรียนม.5 ทับอะไร
20 ค่ะ
5/20
20โอ้โหโรงเรียนเขาใหญ่ไงขอนแก่น
5/20 คือชื่อวงคุณ
ชื่อวงผม
เลย
520 ได้ผมชอบเลขผมเป็นคนชอบเลข
ดีเลยครับ
มินเนี่ยน520มินเนี่ยน520
ก็เป็นแบบซัม41 บลิง182อะไรเงี้ย
520
คือใช่ไหมเล่นกับตัวเลข
เหมาะเหมาะเหมาะนี่เลยพี่หัวหน้าวง
ต้องตรงนี้ใช่ไหมครับ
พวกเราวง
มินเนี่ยน520
เย้
เขาข่มโอ้ยใจมาแล้วเว้ย
ใจมา
ใจมาแล้วเว้ย
ยังไม่มาเหมือนมาเดียวเด็ด
ว่าฉันดีเกินปุยนั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้
ตึงโป๊ะ
และพูดได้ไหม
หรือ
ฉันดีเกินปุย
หรือตรงเนี้ยผมกับโปเต้คือมีท่าไหมทำท่าไหมทำท่า ท่อนเนี้ย
ของดีมาแล้ว
เลยคำว่าดีเกินไป
เมื่อกี้คุณเติร์ดมีคดีอยู่นะครับ คุณเติร์ดไปบอกเขาว่าเขาห้ามลดคีย์เพราะว่าซ้อมมาคุณตีกลองเนี่ย
บอกให้คุณไง
กูไม่ได้เล่นกับมึง
ผมบอกให้คุณทอมไง
ใช่ครับใช่ครับผมเองครับ
เอ้านี่เราไม่ได้ซ้อมเราเล่นเลยเหรอครับ
บอกพี่น้องเลยครับว่าน้องใช่พี่เล่นด้วย
ไงซ้อมที่หลังก็ได้เปรียบเลยเนาะ
ใช่ไหม
มันก็เนาะมันก็จะจำง่ายกว่า
จริงครับ
งั้นพอเราซ้อมอีกเดี๋ยวเราซ้อมอีกครึ่งชั่วโมง
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ได้คือที่เนี่ย flexible
ได้ flexible เนาะ
ใช่ครับ
ขอ
สวัสดีครับพวกเราวง Four Seasons วันนี้พวกเรามาในเพลง
ฤดูที่แตกต่าง
เฮ้ย
ก็ Four Seasons เนี่ยนะ
ผมขอเล่นมุกชื่อเพลงหน่อย
ได้
พูดก่อนเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ทำให้ทุกคนผมแห้งกันเลยทีเดียว
ผมแห้ง
เพราะว่าดีเกินไปใดเกินปีแห่
เอาให้กำลังใจให้กำลังใจให้กำลังใจ
ไม่มีการปรึกษาใดๆเลย
เบสไม่รูดเลยอ่ะ ขออีกทีได้ไหมอ่ะ
ไม่รูด
เดี๋ยวสอนกูรูดก่อนพี่ มันรูดยังไงเหรอ ดีดอะไร
สอนรูดเพิ่งเคยเห็น
ไม่ได้ซ้อมมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปเรียน เป็นบทเรียนบทต่อไป
เรียนรูดอย่างเดียวเลย
ใช่
รูดเบส มาครับดีเกินไปครับผม
ครับ
กูทอมแม่งทำกูตื่นเต้นไปหมดแล้ว
เรียวเรียวเรียว
จริงจริงตื่นเต้นจริงตื่นเต้น
ก่อนวันนั้น สองเราผูกพันคล้ายเพื่อน เธอเคยเตือนให้คงดังเพื่อนรักไว้ แต่ในใจ คอยหวังให้เราผูกพันกันมากกว่าเพื่อนดี จึงให้เธอทั้งใจ ผิดใช่ไหม ที่ฉันนั้นห้ามใจไม่อยู่ ก็น่าจะรู้ที่ทำก็เพื่อคำว่ารัก แต่คำที่เธอ คอยย้ำคอยห้ามใจฉันมันยิ่งกว่าเชื้อเพลิงที่เคยเผาใจ เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ เลือกจะไป แค่บอกความจริงเท่านั้นอย่ามาฆ่ากันด้วยคำว่าดีเกินไป เฮ้ยดีเกินไป จากแววตา คิดหรือว่าอ่านใจไม่ออก ไม่ต้องปิดบัง ซ้ำเติมด้วยคำหวาน ถ้าหากมีใจ ต่อว่าแรงๆให้ฉันทำใจได้ง่ายลง ก็อยากให้เข้าใจ เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ ถ้าเลือกจะไป แค่บอกความจริงเท่านั้นอย่ามาฆ่ากันด้วยคำว่าดีเกินไป ดีเกินไป No, no, no. เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินปุย นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ ถ้าเลือกจะไป แค่บอกความจริง เท่านั้น อย่ามาฆ่ากันด้วยคำว่าดีเกินไป นั่นหรือเหตุผลที่ให้ได้ ไม่รักก็อย่าทำเห็นใจ จะเลือกจะไป แค่บอกความจริงเท่านั้น อย่ามาฆ่ากันด้วยคำว่าดีเกินไป ดีเกินไป ดีเกินไปไม่ดีพอใช่ไหม หรือเธอมีคนใหม่ อย่ามาใช้เลยไอ้คำว่าดีเกินไป
บอลไม่เป็นไร
สุดยอดมากๆครับทุกท่านสุดยอดมากๆเลยนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกบททดสอบหนึ่งนะครับของทั้ง3ท่าน
ครับผม
พบกับพวกเราวงมินเนี่ยน520
เอาอีกเอาอีก
ยัง ลืมบอกชื่อเพลงครับยิ่งโตยิ่งเหนื่อยครับ
สวยครับสวย
พูด
คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเธอน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจน้องน้องรู้ตัวไหมว่าน้องนางงามจับใจใครเห็นก็ต้องตะลึงไม่ว่าจะด้านหลังไม่ว่าจะด้านหน้าไม่ว่าจะซ้ายหรือว่าจะขวาฉันเห็นเธอสวยจนหน้าถึงไม่เจ้าพระคุณเลยทำไมไม่เคยเห็นที่น้องน่ะสวยป่านนี้เธอบ้านที่สวยเกินความจำเป็นเวลาเธอผ่านไปหัวใจมันหยุดเต้นไอพี่ที่พูดอะไรออกไปมันออกจากใจไม่ได้พูดเล่นคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ นี่น้องถ้าน้องจะเดินหนีไปไหนมาเห็นหน้าน้องทีไรจิตใจพี่หวั่นไหวมันอยากจะพบจะเจอมันอยากจะเห็นหน้าเธอมันอยากจะอ้วกเจอเลยพอเห็นหน้าเธอแล้วมันก็หายเธอสวยเหมือนนางฟ้าเธอสวยเหมือนดาราเธอสวยกับเทพธิดาสวยกว่าพระเจ้าเป็นไหนไหนฉันไม่ได้พูดเกินจริงหรือไม่ได้อิงบ้านใครไม่เรื่องลองถามท่านดูก็ได้ที่ฉันพูดไปมันจริงไม่จริงคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ โอ้ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย มองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ใครต่อใครก็ทักว่าน่ารักจริงนะเธอนะ คนอะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูยิ่งสวย จะมองกี่ทีก็สวยพอเถอะน้องอย่างนี้เรียกสวยไม่เกรงใจ
ขอเพลงได้ไหมครับ
จบเพลงนี้แล้วก็อยากจะให้เพลงนี้นั้นเป็นอุทาหรณ์ให้แก่น้องๆทุกคนนะครับ ยิ่งโตยิ่งเหนื่อยจริงๆครับ
ครับ
สิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้จากเทปนี้คือสังขารและกล้ามเนื้อครับ
เห็นด้วยมาก เวลาไปดูเพื่อนๆนักร้องนักดนตรีเล่นอ่ะแล้วก็รู้สึกมันก็คงเหนื่อยแหละยืนร้องยืนเล่นเป็นชั่วโมงแต่พอลองมาเล่นเองจริงอุ้ยมันเหนื่อยกว่าที่คิดมากปวดหลังมาก
ใช่
อาชีพนักดนตรีเป็นอาชีพที่น่าเห็นใจมากนะครับทุกคนครับผมขออนุญาตเปล่งเสียงเพื่อพี่น้องนักดนตรีทุกคนครับ
อันนี้คือเราต่อสู้เพื่ออะไรฮะต่อสู้เพื่อเก้าอี้บนคอนเสิร์ตร็อก
ใช่
เราต้องเอาให้งานจ้างคนจ้างนักดนตรีเยอะ
จ้างเยอะๆแล้วก็ให้ค่าแรงที่สมเหตุสมผลด้วย
ต้องครับผม
ทางนี้ถูกเลยทางนี้ถูกทีแรกผมไปทาง wheelchair metal เหมือนเดิมเหมือนเดิมคือไอรายการตั้งวงเนี่ยนะเราสร้างมาเพื่อสร้างความสุขทั้งของพวกเราเองทั้ง8คนวันนี้เนี่ยโหเรียกได้ว่าผมจะจดจำวันนี้ไปอีกนานมันคือผลงานร่วมกันที่มีความสุขมากๆและเราก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านๆนั้นจะมีความสุขเช่นเดียวกับพวกเรานะครับ
ครับผม
ชอบตรงไหนท่อนไหนท่าคนไหนหรืออะไรก็ตามแต่เม้นลงบอกข้างล่างได้หรือว่าอยากให้เราเล่นเพลงอะไรก็บอกได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆไล่มาเลยพี่เพนก่อนเลยพี่เพนก่อนเลยขอบคุณพี่เพนมากขอบคุณพี่เพนมากฝากอะไรซะหน่อย
ก็ฝากเพลงที่เพิ่งปล่อยไปนะคะถ้าตอนนี้เธอไม่มีเขาค่ะสามารถฟังได้ทุกช่องทาง
ต่อไป
ที่ผมครับ
พี่เอกครับ
ซิงเกิลของ Season 5นะครับชื่อว่ามีหัวใจเพื่อเสียใจเป็นเพลงประกอบละครช่องวันนะครับไปติดตามกันได้นะครับ
ครับเรื่องเวลากามเทพ
เวลากามเทพ
ผมจำได้ผมติดตาม
พี่โปเต้พี่โปเต้
ครับผม
ฝากวงมีนครับตอนนี้วงมีนก็เพิ่งปล่อยอัลบั้มไปแล้วก็กำลังทำเพลงใหม่นะครับแล้วก็ฝากน้องๆค่าย Kiddo Record ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือน้องเพนนี่เองนะครับผม
ผลผลิตคุณภาพ
ใช่ก็ฝากด้วยครับ
ผมมีวงดนตรีชื่อวงจอนุบาล
ครับผม
ถ้าใครสนใจ
ฝากเลยครับคุณอยากฝากอะไรฝากเลย
ผมไม่ฝากอะไรครับ
ถ้างั้นผมฝากนะ
ผมขอฝากค่ายหนังสืออะโวคาโดครับ
Avocado Book นะครับผมฝากนะครับเข้าไปดูได้เลยครับ www.avocadobooks.co นะครับตอนนี้ผลงานล่าสุดนะครับก็เป็นรวมบทความแล้วก็มีภาพเท่ๆจากน้องกิตทรีแมนดาวนะครับ
และมีของเติร์ดทีลิเบิร์ดด้วย
เติร์ดทีลิเบิร์ดร่วมเขียนเรื่องสั้นในเล่มนี้ครับเบนอายุ 19 ปี
ทั้งเล่มเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับคนที่ชื่อว่าเบนและมีอายุ 19 ปีแต่เนื้อเรื่องก็จะต่างกันไป
ถูกต้อง
ผมฟังมาเป็นร้อยๆรอบแล้ว
นี่เห็นไหมฟังหลายรอบแล้วดังนั้นต้องกดซื้อได้เลย
พี่โจอี้มีอะไรฝากไหม
ก็ฝากเพลง Rocket Festival สัญญาเดือน 6 ครับ ก็เข้าไปฟังได้แล้วทุกแพลตฟอร์มครับ
ทุกแพลตฟอร์มกดเข้าไปเลยของดีแน่นอน
เฮ้ยสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนี่คือสตูดิโอที่ดีที่สุดในชีวิตผมนะครับสตูดิโออินพาร์คนะครับ ขอบคุณสำหรับสถานที่และระบบทั้งหมดครับพี่ครับขอบคุณมากครับ พวกพี่นั้นสุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอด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 สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะก็ขอให้มีความสุขครับแล้วก็เจอใหม่เทปหน้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ